ส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีกลับมาปิดบวกได้นะคะ แต่ว่า ยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือแนวต้านระยะสั้นนะคะ ซึ่งที่ให้ไว้ก็คือ 1927 ได้นะคะ แล้วก็ มีสัญญาณซื้อในกราฟ 60 นาทีเหมือนกัน แต่ว่าก็เริ่มใกล้แนวต้านตามกราฟราย 60 นาทีด้วยนะคะ ตัว Modify เนี่ยเข้ามาแตะๆอยู่ที่ Overbought แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ายังมีความเสี่ยงทางลงอยู่นะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรรอให้ยืนเหนือ 1297 ให้ได้ซะก่อนนะคะ ถึงจะมีโอกาสกลับไปทดสอบแถวแถว high เดิมนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ยังมองว่าดัชนีเนี่ยยังมีโอกาสที่จะลงมาย่ำฐานบริเวณ 1280 อีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วน Stock View ในวันนี้นะคะ ตัวแรกจะเป็น PTTGC นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวของ Modified Stochastic เนี่ยที่ยังอยู่ในเขต Overbought เอ้ย Oversold นะคะ แต่ว่าเริ่มให้สัญญาณซื้อขึ้นมาแล้วนะคะ ระยะสั้นเนี่ยก็ฟื้นจากจุดต่ำสุดของวันขึ้นมาปิดที่ high ของวันได้นะคะ ก็ยังมีโมเมนตัมทางบวกให้ปรับตัวขึ้นต่อนะคะ มองแนวต้านไว้ที่ 62บาท50 รับ 59 แล้วก็ cut loss ที่ 58 บาทสลึง ถัดมาเป็นตัว Zifco นะคะ ตัวนี้ก็ยังแกว่งในกรอบ up trend ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวนะคะ มีการพักตัวลงนะคะ พักในลักษณะของ bullish flag นะคะ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่อได้ เพราะว่าเมื่อวานก็ทะลุกรอบทางของ flag ขึ้นมาได้แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำ high อีกรอบได้เหมือนกันนะคะ ต้านก็ประมาณ5บาท85ถึง6บาท รับ5บาท40 cut loss ที่5บาท20 ถัดมาเป็น STPI นะคะ ตัวนี้ก็ส่งสัญญาณเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ราคาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็พักตัวลงไปหลายวันนะคะทำให้เครื่องมือเนี่ยที่อยู่ในเขต overbought เนี่ยปรับตัวลงมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมี upside ได้อีกนะคะ เราก็มองแนวต้านไว้ที่ 53 บาทนะคะ เป็นแนวต้านแรกก็คือ test high เดิม แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะ เป็นก็น่าจะทำ high ใหม่ที่ประมาณ 56 บาทนะคะ รับจะอยู่ที่ 49 แล้วก็ cut loss ที่ 47.50 ตัวสุดท้ายเป็น ECL นะคะ เมื่อวานนี้volume เนี่ยเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้านะคะ อย่างเห็นได้ชัดทีเดียวนะคะ ราคาก็กระชากขึ้นมาจากการ แกว่ง sideway ได้แล้วนะคะ เครื่องมือทุกตัวเนี่ยกลับมาให้สัญญาณซื้อนะคะ ECL เนี่ยแนวรับอยู่ที่บาท 10 สตางค์นะคะ แนวต้านอยู่ที่ประมาณบาท 20 แล้วก็ cut loss ที่ บาท 8 สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ